โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเก้า เดิมชื่อโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ตราด จัดตั้งเมื่อวันที่ สิบสาม มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เป็นโรงเรียนในพระราชดำริ โครงการทับทิมสยาม ในสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอ เจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านทับทิมสยาม ศูนย์หนึ่ง หมู่ เจ็ด ตำบลด่านชุมพล อำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด มีพื้นที่ทั้งหมด สองร้อยห้าสิบแปด ไร่ หนึ่งงาน หกสิบเจ็ด ตารางวา เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ เพื่อรองรับเด็กด้อยโอกาสทางการศึกษา ในบริเวณรอยต่อชายแดนไทยกัมพูชา ภาคตะวันออก เปิดการเรียนการสอนในระดับชั้นประถมศึกษา และมัธยมศึกษา แบบสหศึกษาประเภทอยู่ประจำ ต่อมาเมื่อมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์มีความประสงค์รับโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ เป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร มีพระชนมายุครบ แปดสิบสี่ พรรษา โดยให้อยู่ในความอุปถัมภ์ของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กระทรวงศึกษาธิการจึงได้ประกาศเปลี่ยนชื่อโรงเรียน จากโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์ตราด เป็นโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเก้า ปัจจุบัน นางพันธิวากมลรัตนพิสุทธิ์ เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน จัดการศึกษาแก่เด็กด้อยโอกาสอย่างมีคุณภาพ ตามมาตรฐาน เน้นอาชีพตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง คำขวัญของโรงเรียน รู้หน้าที่ มีวินัย ใฝ่ศึกษา พัฒนาสังคม ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาโลกัสมิปัจโชโต ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลก สีประจำโรงเรียน เหลืองแดง ต้นไม้ประจำโรงเรียน ต้นไผ่ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเก้า เป็นโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอนให้กับเด็กที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา สิบ ประเภท มีการจัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สนับสนุนและส่งเสริมนักเรียนได้เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะงานอาชีพ เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกพื้นฐานทักษะงานอาชีพ ได้แก่ การเพาะเห็ดนางฟ้า การผลิตน้ำมันเหลือง การทำเบเกอรี่ การทำน้ำยาอเนกประสงค์ที่ใช้ทำความสะอาดภายในครัวเรือน การทำขนมวาฟเฟิล การทำโคมไฟจากไม้ไผ่ การทำการบูนแฟนซี การเปลี่ยนขยะเป็นเงิน เพื่อพัฒนาทักษะกระบวนการในการทำงานร่วมกันของนักเรียน ทำให้นักเรียนมีรายได้ระหว่างเรียน สามารถนำความรู้และทักษะที่ได้ไปใช้ในการประกอบอาชีพในอนาคต มีทักษะด้านชีวิต เป็นคนดี มีคุณธรรม โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นผู้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรของสถานศึกษา มีการจัดกิจกรรมส่งเสริม คุณธรรมจริยธรรม เช่น กิจกรรมสวดมนต์ทุกวันพระและวันศุกร์ การเข้าร่วมกิจกรรมพระพุทธศาสนากับวัดและชุมชน เนื่องจากโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ สี่สิบเก้า มีลักษณะเป็นโรงเรียนประเภทอยู่ประจำ นักเรียนจึงมีการทำกิจกรรมร่วมกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เช่น การทำกิจวัตรประจำวัน การออกกำลังกายตอนเช้า การรับประทานอาหาร การทำกิจกรรมหน้าเสาธง การพัฒนาโรงเรียนตอนเย็น หลังรับประทานอาหารและวันเสาร์ รวมถึงทำกิจกรรมต่างๆ ที่ทางโรงเรียนจัดให้ เพื่อให้นักเรียนเป็นคนดี คนเก่ง และสามารถก้าวออกไปใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข พร้อมทั้งสามารถประกอบอาชีพ เพื่อเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวได้ ผลงานดีเด่นของโรงเรียน รางวัลเกียรติบัตรระดับหนึ่ง งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณ วรราชภักดี สิริกิติ์จาการินี พีรยพัฒน์ รัฐสีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี รางวัลพระราชทานในการคัดเลือกนักเรียน นักศึกษา และสถานศึกษา เพื่อรับรางวัลพระราชทาน ระดับมัธยมศึกษาขนาดเล็ก ประจำปีการศึกษา สองพัน ห้าร้อยหกสิบ จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร มหาวชิราลงกรณ วรราชภักดี สิริกิติ์จักการินี พีรยพัฒน์ รัฐศรีมาคุณากรปิยชาติ สยามบรมราชกุมารี เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากกระทรวงศึกษาธิการ และเป็นศูนย์ครอบครัวพอเพียง ลำดับที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า จากมูลนิธิครอบครัวพอเพียง
รักศักดิ์ศรีมีคุณธรรม นำวิชาการสืบสานงานพระราชดำริ เป็นสิ่งที่รัฐประชานุเคราะห์บ่มเพาะให้